ทอดใบขี้หูดเนาะ ใบขี้หูดมีน้ำเลย สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วบองกินเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีมีหนังเนาะแจ่วบองมีหนัง อันนี้น้ำปลาอันนี้มันน้ำตาลเนาะน้ำตาลที่เฮาเคี่ยวเฮาต้มเนาะ น้ำปลาแดกอันนี้มันแป้งนัวเด้อ แล้วก็มีใบขี้หูดอันนี้ผักกระเทียมเนาะ หัวผักบัวแดงอันนี้แม่นข่าเนาะนี่ละแม่นหัวสิงไค แล้วก็มีมะเผ็ดเนาะ อันนี้เราก็ค้างหม้อ ใส่น้ำมันปะแล้วเนาะมื้อนี้สิ สิจืนเนาะ สิจืนสิทอดเบิ่ง ลองเบิ่งก่อนเนาะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็สิ จืนเลยเนาะ พี่น้องเอาลงเบิดบัดเดียวเลยเนาะ จะเจียว หอมก่อน เจียวหอมให้มันนั่น ออกสีเหลืองๆให้มันสุกแด่แล้วก็ยังค่อย เอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะจืนมะเผ็ดคั่วมะเผ็ดต่อเนาะ นี่ ถ้าน้ำมันน้อยก็เติมได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ เฮ็ดแจ่วบองกินเองพี่น้องเอ้ย มันจะทอดไปจนมันเหลืองเนาะมันเหลืองมันสุก ตอนนี้เราเจียวกระเทียมกับอันข่าเนาะ ข่าหัวสิงไค แล้วก็มี ผักกระเทียม เนาะเจียวนำกันเลยนี่เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ใกล้สิพอแล้วเนาะบ่ให้มันไหม้เด้อเนาะมันสิขมเนาะส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะส่ำนี้เนาะ นี่ได้ละส่ำนี้นะ เดี๋ยวตักออกใส่อัน น้ำมันออกก่อน เฮ็ดแจ่วบองกินเองง่ายๆพี่น้อง บางคนก็ใส่หัวสิงไคบางคนก็บ่ใส่เนาะ บ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็มาจืนนั่นน่ะ มาทอดใบขี้หูดเนาะ ใบขี้หูดมีน้ำเลย ได้แล้วก็เอาออกเลยเนาะ โหดหอมหอม ให้เราสิมาทอดมะเผ็ดต่อพี่น้อง เนาะ ทอดมะเผ็ดต่อเลยเด้อ เฮ็ดแจ่วบองกินเอง ซ้ำนี้ก็ได้แล้วเด้อมะเผ็ดเด้อ เนาะเอาออก เดี๋ยวมันสิไหม้ ไปไปตำนำกันเลยวันนี้นี่ ตำเครื่องหอมก่อนเด้อ ตำสำนี้แล้วพอก่อนเนาะตักออกก่อนแล้วเอาเผ็ดมาตำ ย่านเผ็ดบ่แหลก แล้วเราก็มาเอาเครื่องปรุงใส่เนาะพี่น้อง ตำมันเข้ากันเลย แจ่วบอง ต้นตำรับอยู่หลวงพระบาง อันนี้เอาเฮ็ดกินเองอันนี้เนาะ บ่มีสูตรตายโตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาแดกก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สามใส่สามบวงก่อน เอาใส่สี่บวงเลยซะ บ่พอก็ใส่เติมเนาะ ให้น้ำปลาใส่ให้มันหอมน้ำปลาเนี่ย กะเอาประมาณกะเอาเด้อ อันนี้เป็นนัวนี่นะ นัวใส่ ตามไปก่อน บ่พอยังค่อยเติมเนาะ บ่พอเติมใหม่ ใส่น้ำ น้ำตาลน้ำตาลเจียวลงไปเนาะ น้ำตาลนี่เราก็ไปต้มก่อนเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า คนมันก่อนเนาะ ออกหวานเค็มๆนึงเนาะ มันค่อย แม่นแจ่วบอง ใส่น้ำตาลบ่แม่นแจ่วบองนะบ่หวาน ใส่อีกเนาะ ใส่อีก น้ำตาลเด้อนี่เด้อพี่น้อง เฮ็ดเหนียวๆตึงๆนี่ โอ้เริ่มเหนียวแล้ว ปลาเห็ดลาบ โอ้ แจ่วบอง ใส่หนังลงไป มันนี่หนังนี่หนังเค็ม ใส่หลายแซ่บหลายหนังนะ อ่า แล้วละแจ่วบองเรา สามารถเอาไว้กินได้หลายมื้อเนาะ แจ่วบองเราแล้วแล้วเนาะนี่ โอ้ได้หลายเติบจนเต็มถ้วย เห็นบ่เต็มถ้วยเลย แจ่วบองเราเต็มถ้วยเลยพี่น้อง โอ้ เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเนาะ แจ่วบองเมืองหลวง